กัลเซ็ตต้า เดลโล่ สปอร์ต สื่อชื่อดังเมืองมักกะโรนีตีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมให้ค่าเหนื่อยคริสเตียโนโรนัลโดสูงถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปี พร้อมกับส่งพอล ป็อกบาเป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขให้กับยูเวนตุส สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่พอล ป็อกบาก็เตรียมย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสหากการเจรจาของทั้งสองทีมลงตัวซึ่งอนาคตของโรนัลโดเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกโดยมีรายงานจากสื่อหลายสำนักทั่วยุโรปว่าโรนัลโดต้องการย้ายหนียูเวนตุสหลังเจอกับสถานการณ์ยากลำบากเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งสื่อชื่อดังในอิตาลีก็ได้ตีข่าวออกมาว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับโรนัลโดแต่ยังไม่มีการเจรจากันเกิดขึ้นเนื่องจาก เปแอสเชยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเลยขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมเสียบทันทีเพราะพวกเขาอยากได้โรนัลโดหวนคืนถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งจากรายงานอ้างว่าปีศาจแดงพร้อมควักกระเป๋าจ่ายค่าเหนื่อยให้กับโรนัลโดสูงถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีในขณะเดียวกันพวกเขาก็พร้อมส่งป็อกบาที่อนาคตกับสโมสรยังไม่ชัดเจนเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการย้ายสลับขั้วของดีลนี้ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ